คันนี้นะครับเป็น Legender เครื่อง 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากยก 2 นิ้วเต็มครับ JS Racing Wheels จัดให้ครับ เป็นไงครับ เป็นไงฮะ สำหรับคนที่เบื่อแนวโหลดนะครับแล้วอยากจะยกนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับว่ารถท่านไม่ใช่ขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็นขับเคลื่อน2ล้อแบบคันนี้ก็ยกได้นะครับ สวัสดีครับพบกับโน้ต JS Racing Wheels อีกหนึ่งคลิปครับวันนี้ผมมากับ Legender ครับ Legender 2.8 ขับเคลื่อน2ล้อนะครับแต่ลำนี้นะครับลูกค้าจัดชุดใหญ่นะครับแต่มาในแนว cross country ยกสูง2นิ้วนะครับโดยใช้ ล้อยางโช้คท่อ full set จากทาง JS Racing Wheels เราเลยครับคันนี้เดี๋ยวพาไปชมครับว่าคันนี้เลือกใช้สินค้าอะไรบ้างและเดี๋ยวเสร็จมันจะหล่อแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปชมก่อนว่าเขาเลือกอะไรไว้นะครับ ครับคันนี้เป็น Legender 2.8 ป้ายแดงนะเพิ่งออกรถมาวันนี้เลยนะครับก็ลูกค้านะฮะบอกว่าอยากได้แนวแบบโหดๆลุยๆนะครับไม่เอาโหลดนะครับเลยเอายก2นิ้วซะเลยนะครับลูกค้าเลยเลือกนะครับเป็นล้อ EVO Cross นะครับงาน Kspeed นะครับหรือเรียกว่าล้อ Evo Sport นะครับ สีกันเมทัลลิกนะครับขอบ18กว้าง9นะครับออฟ0นะครับ นี่ครับสวยงามครับ จัดคู่กับยาง BFGOODRICH นะครับ Made in USA นะครับ KO2 นะฮะ265 658ครับผมตัวหนังสือขาวครับตัวนี้ฮะ โหดแน่นอนครับลำนี้ครับ ชุดช่วงล่างนะครับเพราะว่าใส่ยางใหญ่อย่างเงี้ยรถเดิมๆขับไม่ได้นะครับเลี้ยวติดซุ้มนะฮะเพราะยางมันโตมากนะครับใน265 658นะครับลูกค้าเลยเลือกยก2นิ้วนะครับโดยให้เราจัดชุดเซ็ตช่วงล่างให้นะครับโดยเลือกจากแบรนด์ PROFENDER นะครับโช้คหน้านะครับเป็น PROFENDER OEM 2.5 นะครับปรับ8ระดับ sub tank นะครับตัวปรับจะอยู่ที่ sub tank นะครับตัวนี้นะฮะ ตัวนี้โดดเด่นในเรื่องของรถยกมากๆนะครับในโช้ค OEM นะครับจะมีการขับขี่ที่นิ่งมากนะครับแล้วก็เกาะถนนนะฮะส่วนในโช้คหลังจะเป็น sub tank piggyblack นะครับปรับ8ระดับเหมือนกันครับเป็น step รถยกโดยเฉพาะนะครับลองดูครับ ตรงรุ่นรถยกนะครับ สปริงนะครับสปริงจะใช้เป็นสปริง DOBINSON ยก2นิ้วนะครับตัวนี้นะฮะ ชุดปีกนกนะครับที่สำคัญสำหรับรถที่ยกมากกว่า2นิ้วนะครับปีกนกปรับองศานะครับจะช่วยในเรื่องศูนย์ล้อนะครับได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ใช้ปีกนกเป็นของ PROFENDER นะครับตัวนี้มีความแข็งแรงในตัวลูกหมากสูงนะครับ แล้วก็มีลูกหมากขนาดใหญ่นะครับทนทานครับตัวนี้นะฮะในปีกนกปรับองศาของ PROFENDER นะครับ ชุดเซ็ตจริงๆนะครับคันนี้นะครับ ล้อโตนะครับกับกลัวว่าแรงบิดจะไม่พอนะครับเลยจัดชุดท่อไอเสียนะครับ จากแบรนด์ JTC นะครับ JTC Titanium นะครับเป็น full set เลยครับสูตรเพิ่มแรงบิดนะครับ เงียบแต่วิ่งนะฮะ full set เลยครับคันนี้นะฮะเรียกได้ว่าลำนี้นะครับยก2นิ้วเต็มชุดใหญ่นะฮะ2นิ้วเต็มชุดใหญ่เลยครับตอนนี้ทีมงานเราก็กำลังรื้อ ในส่วนของอะไหล่เดิมออกจากตัวรถอยู่นะครับตอนนี้ซึ่งโช้คหลังจะรื้อเสร็จหมดแล้วนะครับคันนี้ก็รอประกอบเข้าไปใหม่นะฮะ รวดเร็วนะฮะด้านหน้าก็รื้อเสร็จเรียบร้อยนะครับคันนี้เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับไม่มีเพลาขับหน้านะครับตัวนี้นะฮะแต่ลูกค้าชอบในสไตล์ออฟโรดนะครับก็เลยรถขับ4ขับ2เนี่ยจะใช้ในสไตล์ออฟโรดได้ไม่มีปัญหาอะไรครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับบางคนก็ชอบแบบสไตล์โหลดบางคนก็ชอบแบบสไตล์ยกสูงอะไรแบบนี้เข้ามาที่ JS นะครับเรามีสินค้าให้เลือกทุกแบบทุกอย่างนะครับตามจุดประสงค์การใช้งานนะครับก็เดี๋ยวรอชมนะครับว่าคันนี้เสร็จมันจะหล่อแค่ไหนกับเจ้า Legender สายลุย Cross Country ยก 2 นิ้วนะครับเดี๋ยวขอตัวไปจัดชุดเซตใส่กับตัวรถก่อนแล้วเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับผม ตอนนี้เราก็ประกอบชุดล้อยาง อุปกรณ์ช่วงล่างนะครับแล้วก็ในส่วนของท่อไอเสีย ให้กับเจ้า Legender ลำนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปชมครับว่า Legender ที่ JS เราทำยก 2 นิ้วเต็มนะครับใส่ชุด full set ทุกอย่างมันจะหล่อเหลาแค่ไหนนะครับ ไป คันนี้นะครับเป็น Legender เครื่อง 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ ลูกค้าบอกว่าอยากยก 2 นิ้วเต็มครับ JS Racing Wheels จัดให้ครับ เริ่มกันที่ล้อนะครับล้อนะฮะ ล้อจะเป็น EVO CROSS นะครับ EVO CROSS ขอบ 18 นะครับคูณ 9 ออฟ 0 บวกกับยาง BFGOODRICH KO2 265 6 58 นะครับตัวนี้ สวยงามครับเต็มซุ้มพอดีครับเต็มซุ้มพอดีครับสำหรับรถยกนะครับยาง 265 6 58 บอกก่อนนะครับรถใครที่ไม่ยกใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลาเลี้ยวนะครับมันจะติดเจ้าบังโคลนชิ้นนี้นะครับติดเจ้าข้างในเลยนะครับทำให้ขับแล้วรู้สึกรำคาญใจนะครับ นะฮะในส่วนของล้อ EVO CROSS นะครับสีกันเมทัลลิกนะครับ สวยงามครับดูมิตินะครับล้อที่ใส่ไปแล้วนะครับกับซุ้มล้อนะครับไม่ล้นนะฮะ ไม่ล้นนะครับสัดส่วนพอดีนะฮะ สวยงามครับมาต่อกันได้ชุดช่วงล่างนะครับคันนี้นะครับเลือกเป็นชุดช่วงล่าง PROFENDER ทั้งหมดเลยนะครับผม ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็น PROFENDER OEM 2.5 นะครับ sub tank นะครับ มี sub tank อยู่ตรงนี้นะครับ ตัว sub tank สามารถปรับค่าความหนึบได้ถึง 8 เบอร์นะครับโช้ค OEM 2.5 ตัวนี้นะครับ โดดเด่นในเรื่องของรถที่มีส่วนสูง standard นะครับ แล้วก็ยกสูงแบบนี้นะครับทำให้การขับขี่นะครับเกาะถนนนิ่งนะครับ ไม่โยกเยกไม่โคลงเคงนะครับ มีความรู้สึกที่เหมือนเราขับรถส่วนสูงปกติเลยนะครับ มีความกระชับ มีความ firm ในการขับขี่มากนะครับสำหรับเจ้า OEM 2.5 กับรถที่ยก 2 นิ้วแบบนี้นะฮะ ลองดูครับ โช้ค OEM 2.5 นะครับ ในรถยก 2 นิ้วแบบนี้นะครับ อีกชิ้นหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ปีกนกปรับองศานะครับของ PROFENDER นะครับ ลูกค้าจะเห็นไหมครับว่ามุมของลูกหมากนะครับ จะไม่ได้ชันมากนะครับ ปีกนกชิ้นนี้นะครับ มาทำหน้าที่นะครับทำให้มุมล้ออยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้นสำหรับรถยกสูงนะครับ ถ้าใช้ปีกนกเดิมนะครับ ลูกหมากตัวนี้จะชันมากนะครับทำให้การตั้งศูนย์ล้อไปได้อย่างยากนะครับ มุมล้อจะไม่ถูกต้องแล้วจะขับขี่กินยางนะครับ ถ้าไม่มีปีกนกปรับองศาตัวนี้นะครับ พวงมาลัยตรงหน่อยพวงมาลัยตรง เห็นไหมครับ ปีกนกชิ้นนี้นะครับทำให้มุมลูกหมากอยู่ในองศาที่ไม่ชันนะครับ ไม่ชันนะฮะตัวนี้นะฮะเห็นไหมครับ โอเค มาในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะฮะ ด้านหลังนะครับจะเป็น PROFENDER นะครับ sub tank piggyblack ปรับ 8 ระดับ เป็นตัว step ยก 2 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นตัว step ยก 2 นิ้วนะครับ แกนโช้คจะยาวกว่าโช้คที่เป็น standard นะครับ และเขียวๆด้านในนะครับ เป็นสปริงโลอัพพูดผิดนะครับ เป็นสปริงยก 2 นิ้วจากค่าย DOBINSON นะครับ ตัวนี้นะฮะเพราะว่าลูกค้าต้องการ feel ที่ หนึบแน่นนะครับ สปริง DOBINSON เขาจะมีอารมณ์ที่ค่อนข้างจะแน่นกระชับนะครับ ไม่ย้วยนะฮะ และทำงานร่วมกับเจ้าโช้ค PROFENDER ปรับ8 sub tank piggyblack ขับขี่ได้อย่างลงตัวนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ไม่ย้วยไม่โคลงนะครับ ไม่ย้วยไม่โคลงนะครับ ขับขี่มั่นใจนะครับ แม้กระทั่งรถที่ยก 2 นิ้วแบบนี้นะครับ 2 นิ้วเต็มแบบนี้นะฮะ การขับขี่ยังอยู่ที่ในย่านความเร็วที่ คุมง่ายนะครับ ไม่ได้เหวอไม่รู้สึกว่ารถมัน ลอยลมแต่อย่างใดนะฮะตัวนี้นะฮะอีกสำคัญนะครับ ที่ควรติดตั้งสำหรับรถที่ยก 2 นิ้วแบบนี้นะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ จะอยู่ด้านล่างเลยฮะจะเป็นอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ จะเป็นชุด drop เพลากลางนะครับ ตัว drop เพลากลางนะฮะตัว drop เพลากลางต้องใส่ด้วยนะฮะเพราะว่าถ้า drop เพลากลางไม่ใส่นะฮะ มันจะทำให้รถออกตัวแล้วมันจะสะท้านนะครับ มันจะสะท้านเพราะว่าเพลากลางเนี่ย เวลารถที่ยก 2 นิ้วเนี่ยเพลามันจะง้างขึ้นนะครับตำแหน่งองศามันจะผิดเพี้ยนไป มันจะเลยทำให้การออกตัวสะท้านขึ้นมานะครับ ถ้าใส่ตัว drop เพลากลาง ก็ทำให้เพลาอยู่ในแนวองศาที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น จะทำให้ขับขี่ออกตัวได้อย่างไม่สะท้านนะครับผม ก็คันนี้นะครับ เพิ่มแรงบิดนะครับ เพิ่มแรงบิดด้วยชุดท่อจาก JTC นะครับ JTC Full Set นะครับ ลองเบิ้ลหน่อย นี่นะฮะปากม้วนนะครับเพิ่มแรงบิดนะครับท่อ JTC Full Set นะครับนี่นะฮะ เสียงนะครับลองฟังเสียงนะครับ ชุดนี้นะครับจะมาได้ชุดพักกลางด้วยนะครับจะมาในชุดพักกลางด้วยนะครับจาก JTC นะฮะเห็นไหมฮะจะมาชุดพักกลาง JTC อยู่ด้านนี้โอเคเดี๋ยวผมลองไปฟังเสียงในรถนะครับ ของท่อ JTC นิดนึง บางคนบอกว่า ใส่ท่อแล้วกลัวเสียงดัง ไหมครับ สบายๆครับนะฮะ ที่สำคัญครับ ท่อนะครับ มันมีมากกว่าความสวยก็คือมันเพิ่มแรงบิดแรง torque นะครับสำหรับรถที่ล้อโตๆแบบนี้นะครับ แรงบิดเดิมๆอาจจะเชื่องช้าลงไปบ้างนะครับเพราะน้ำหนักยาง BF ค่อนข้างจะหนักแล้วนะฮะพอได้ชุดท่อตัวนี้เข้าไปก็ทำให้แรงบิด กระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นนะครับขับขี่ได้อย่างสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็ ลองดูครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆอีกครั้งนะครับกับเจ้า Legender นะฮะที่ยก2นิ้วเต็มนะครับสเต็ปร้าน JS Racing Wheel นะครับว่ามันจะสวยหล่อเหลาเอาการมากแค่ไหนนะฮะ เป็นไงครับ เป็นไงฮะ สำหรับคนที่เบื่อแนวโหลดนะครับแล้วอยากจะยกนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับว่ารถท่านไม่ใช่ขับเคลื่อน4ล้อนะครับเป็นขับเคลื่อน2ล้อแบบคันนี้ก็ยกได้นะครับเป็นขับเคลื่อน2ล้อแบบคันนี้เราก็สามารถทำการยก2นิ้วแบบนี้ได้นะครับเห็นไหมฮะ ดูสัดส่วนครับโห หล่อครับแนวนี้นะครับไปได้ทุกที่ครับน้ำท่วมฝนตกไปได้หมดนะครับสเต็ปยก2นิ้วเต็มแบบนี้นะฮะ ขับขี่นะครับถ้าเป็นชุดช่วงล่างแบบ full set แบบนี้นะครับการขับขี่มั่นใจนะครับแต่บอกก่อนมันอาจจะไม่ได้มั่นใจเหมือนรถที่โหลดเตี้ยๆเหมือนสเต็ป 1.5 นิ้วนะครับต้องเข้าใจก่อนแต่ว่าสำหรับในส่วนสูงแบบนี้ขับขี่เดินทางไกลความเร็ว 140 150 ก็ใช้งานได้อย่างสบายเพราะว่ามันเป็นช่วงความเร็วเดินทางอยู่แล้วนะครับที่สำคัญครับแนวนี้สามารถไปได้ทุกที่ทุกทางขึ้นเหนือ บุกป่าฝ่าดงสามารถไปได้นะครับแต่ไม่ใช่เข้าแบบป่าลึกๆอะไรอย่างนั้นมันก็คงไปไม่ได้ขนาดนั้นนะครับก็ลองดูครับสำหรับใครที่ชื่นชอบในการแต่งรถสเต็ปแบบนี้นะครับเบื่อแนวโหลดเบื่อแนว standard และอยากจะยก2นิ้วนะครับ JS Racing Wheel ก็มีไว้ให้รองรับไว้ค่อยคอยบริการนะครับก็ยังไงฝากร้านนะครับร้านผมอยู่บางบัวทองนนทบุรีครับผมเบอร์โทรผมครับ 085-1752806 ครับ ยังไงฝากช่อง YouTube JS Racing Wheel ไว้ด้วยแล้วก็เพจ Facebook ร้านนะครับ JS Racing Wheel ครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ